สวัสดีครับมาพบกับช่องมวยตู้7ดาวทำการวิเคราะห์วิจารณ์โดยนักสู้มือเปล่าเราจะมาทำการวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยไทย7สีประจำวันอาทิตย์ที่ 16 มีนาคม 2568 ถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD หมายเลข 35 ถ่ายทอดสดเวลา 4:30 น.ถึงเวลา 16:30 น.สำหรับคู่มวยทำการถ่ายทอดสดครับมีด้วยกันหมด 4 คู่ คู่ที่ 1 การสดเป็นมวยรอบปูนเสือครั้ง 24 สายดีคู่ที่ 1 นัดที่ 2 เป็นการพบระหว่างทางด้านก้องมีชัยจิตเมืองนนท์พบกับทางด้านอานันตชัยลานนาวอเตอร์ไซด์ชกเวทน้ำหนัก 112 ปอนด์ คู่ที่ 2 การสดครับเป็นการพบระหว่างทางด้านราชศักดิ์ลูกหมู่ 5 พบกับทางด้านพาพยัคฆ์ตอตอพับพานารายพบกันเวทน้ำหนัก 112 ปอนด์เป็นมวยรอบปูนเสือครั้ง 24 สายดีคู่ที่ 2 ส่วนคู่ที่ 3 การสดครับเป็นรองคู่เอกเป็นการพบระหว่างทางด้านสมิงแดงวันของโอม MBK พบกับทางด้านสิงห์สอโชคมีชัยชกเวทน้ำหนัก 127 ปอนด์คู่ที่ 4 การสดเป็นการพบระหว่างทางด้านอัตชัยกีฬาสปอร์ตพบกับทางด้านเอกลักษณ์สอสมานกาเมนชกเวทน้ำหนัก 122 ปอนด์เป็นคู่เอกคู่นำรายการนะครับ ก่อนที่เราทำการวิเคราะห์และวิจารณ์ผมขอฝากผู้สนับสนุนสำหรับสมาชิกท่านใดที่กำลังมองหาตัวช่วยในการลุ้นกีฬามวยผมขอแนะนำพักยก PY24 มวยพักยกระบบออโต้ราคาสนามเปิดให้เล่นทุกยกมีทั้งมวยเดี่ยวและมวยสเต็ปสำหรับสมาชิกท่านใดสนใจครับสามารถแอดไลน์เข้าสอบถามราย ละเอียดก่อนได้นะครับ สมาชิกอย่าลืมเวลาแอดไลน์เพิ่มเพื่อนสมาชิกอย่าลืมใส่แอดนำหน้าแอดไลน์ไปที่ @PY24 พักยก PY24 การเงินมั่นคง 100% ฝากถอนรวดเร็วทันใจสมาชิกแอดไลน์ไปลืมบอกมวยตู้ช่อง7ดาวแนะนำมาพักยกระบบออโต้ดีสุดตอนนี้ต้องพักยก PY24 เท่านั้น เราก็จะมาทำการวิเคราะห์และวิจารณ์นับคู่หนึ่งการสดเป็นมวยรอบปูนเสือครั้ง 24 สายดีคู่ที่ 1 นัดที่ 2 เป็นการพบร่างทางด้านก้องมีชัยจิตเมืองนนท์พบกับทางด้านอัตชัยลานนาวอเตอร์ไซด์ชกเวทน้ำหนัก 102 ปอนด์ นักชกด้านฝ่ายแดงครับก้องมีชัยจิตเมืองนนท์หรือด้านก้องมีชัยววันนิมิต อายุ 16 ปีนักชกจังหวัด101สูง 165 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์ทางด้านก้องมีชัยครับเป็นมวยถนัดขวาอาวุธครบเครื่องบู๊สู้ดุดันกล้าแรกกล้าสวนเตะหนักต่อยแรงมาสอกรุนแรงมีลูกเตะขาแรงขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธเข้าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงหัวจิตหัวใจมั่นคงสองไฟล่าสุดมีพลิกแพ้คะแนนด้านเพชร9ล้านอีเกิลมวยไทยที่เวทีมวยฐานอากาศดอนเมืองแล้วไฟล่าสุดนะแพ้คะแนนด้านราชศักดิ์เกียรติหมู่ 5ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินอนันตชัยลานนาวอเตอร์ไซค์หรือชื่อเก่าคือเพชรอนันต์ทอพา47อายุ 19 ปีนักชกจังหวัดยะลาสูง 170 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยลานนาวอเตอร์ไซค์จังหวัดพัทลุงทางด้านอนันตชัยนะเป็นมวยถนัดขวารูปร่างสูงครับทรงมวยมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งแรงเดินแทงขวางแทงปอดใหญ่ปลาแรงบู๊สู้ดุดัน เอาดวงนอกพอใช้ได้เตะต่อยหนักแรงหัวจิตใจสู้ดี สองไฟล่าสุดมีชนะคะแนนด้านแสนเชิงศิษย์อาจารย์ปาโมดที่เวทีมวย3อ้อมน้อยแล้วไฟล่าสุดชนะคะแนนด้านแสนเอกสอราชภูมิที่เวทีมวยเจ้าสี มวยคู่นี้นะครับทางด้านฝ่ายแดงก้องมีชัยนักชกรุ่นน้องมาจากด้านศึกสายมวยดีวิถีถิ่นไทยครับส่งเข้ามาทีมงานจิตเมืองนนท์ให้การสนับสนุนและดูแลการฟิตซ้อมประเภทมวยอาวุธครบเครื่องบู๊สู้ดีกล้าแรกกล้าสวนไฟแรกในมวยรอบปูนเสือครั้งนี้ครับแพ้คะแนนด้านราชศักดิ์ลงมาแบบสนุก และฟอร์มการชกก่อนที่จะมาเข้าชกมวยรอบปูนเสือครั้งนี้ก็แพ้ต่อมา2ไฟรวดเท่ากับ3ไฟล่าสุดด้านก้องมีชัยแพ้มาตลอดนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายเงินอนันตชัยนักชกรุ่นพี่เข้ามาชกในมวยรอบปูนเสือครั้งนี้เข้าในฐานะตัวสำรองมาชกแทนทางด้านยามาลักกี้บันเทิงที่ทีมงานถอดออกไปนะครับ ทางด้านอนันตชัยนะครับรูปร่างชกได้สูงดอยกันนิดหน่อยชื่อเสียงมวยการผ่านมวยกระดูกมวยเบอร์มวยดูดีกว่าอายุมวยมากกันอายุจริงมากกันมัน 2-3 ปีประเภทมวยนะครับอาวุธที่ถนัดเป็นมวยเข่าในเดินแทงขวางแทงการยิงเลยปลายมั่นคง สำหรับมวย ปูนเสือคู่หนึ่งคู่นี้ผู้ชนะยังมีโอกาสได้ไปต่อนะครับไปพบกับผู้ชนะ ไปพบกับผู้แพ้ของคู่ที่2นะครับสำหรับผู้ชนะคู่นี้นะครับคู่ที่1ส่วนผู้แพ้คู่นี้หมดสิทธิ์ครับตกรอบไปเลยนะครับ ดูว่ารูปเกมการชกมวยคู่นี้ในยกต้นๆน่าจะออกมานับแรกวุฒกันสนุกเกมการชกในยกต้นๆน่าจะเบียดกันนะผลแพ้ชนะไปวัดกันที่เกมไปปลายการยืนระยะท้ายๆส่วนตัวผมเลือกชอบทางด้านนักชกรุ่นพี่อย่างด้านอนันตชัยดูว่ารูปร่างชกได้สูงลอยฝ่าครับเข่าในจะดูว่าแข็งแรงกว่าจังหวะกดแขนไล่แขนขวางหน้าแทงจะดูดีกว่าลูกเล็กลูกใหญ่ทำเลยเห็นชัดกว่าครับลูกบู๊ลูกสู้การยืนไล่ปลายมั่นคงฝ่าบทเบียดไปแล้วจะเอาชนะก้องมีชัยจิตเมืองนนท์ไปได้แบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่2นะคู่ที่2การสดเป็นมวยรอบปูนเสือครั้ง22สายดีคู่ที่2นัดที่2เป็นการพบรังทางด้านราชศักดิ์ลูกหมู่5พบกับทางด้านพายพยัคฆ์ทอตอพระพานารายชกเวทน้ำหนัก102ปอนด์ นักชกด้านฝ่ายแดงนะราชศักดิ์ลูกหมู่5อายุ20ปีนักชกจังหวัดพัทลุงสูง172เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยลูกหมู่5จังหวัดพัทลุงทางด้านราชศักดิ์นะเป็นมวยถนัดขวารูปร่างช่วงชกสูงครับทรงมวยมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งแรงเดินแทงขวางแทงบูสู้ดีอาวุธวงนอกเนี่ยเตะต่อยหนักแรงครับมาศอกก้อยดี หัวจิตใจมั่นคง สองไฟล่าสุดมีแพ้น็อกยก3ด้านช่วยชาซูมารูฟาร์มที่เวทีมวย3อ้อมน้อยแล้วไฟล่าสุดครับชนะคะแนนด้านก้องมีชัยจิตเมืองนนท์ที่เวทีมวยเจ้าเจสี ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินพายพยัคฆ์ทอตอพระพานารายอายุ 16 ปีนักชกจังหวัดยะลองนะครับสูง 167 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอบพระพานารายจังหวัดจันทบุรีทางด้านพาพยัคฆ์นะเป็นมวยถนัดซ้ายรูปร่างช่วงชกสูงเหมือนกันนะครับทรงมวยฝีมือผสมเข่าอาวุธครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายจังหวะดักเตะดักแทงดีศอกดักศอกสวนกล้าแรกกล้าฟันเข่าในปั้มรัดมัดตีดีจังหวะดันแทงขวางแทงก็ทำได้ดีหัวใจมั่นคงสองไฟล่าสุดมีชนะน็อกยกที่3ด้านยามานลักกี้บันเทิงที่เวทีมวยราชดำเนินและไฟล่าสุดครับชนะคะแนนด้านยามานลักกี้บันเทิงที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี มวยคู่นี้สมาชิกทางด้านฝ่ายแดงครับราชศักดิ์นักชกรุ่นพี่รูปร่างช่วงชกได้สูงที่ลอยกันนิดหน่อยชื่อเสียงมวยเบอร์มวยกระดูกมวยการผ่านมวยดูดีกว่าอายุมวยมากกันเอาจริงมากกันประมาณ 4-5 ปีหลังจากหยุดห่างหายจากเวทีมาตรฐานเมืองกรุงไปนานร่วม3 ปีเต็มกลับมาชกนะครับในมวยรอบปูนเสือครั้งนี้ ถือว่าชื่อเสียงการผ่านมวยกระดูกมวยไม่ดูว่าทางด้านราชศักดิ์เองก็ไม่มีเป็นรองใครเหมือนกันครับในมวยรอบปูนเสือครั้งนี้น่าจะทะลุเข้ารอบลึกๆได้นะครับไฟแรกในมวยรอบปูนเสือก็โชว์ฟอร์มไปดีด้วยการชนะก้องวิชัยลงมาแบบสนุกประเภทมวยสูงยาวเตะต่อยหนักแรงวุฒนาเป็นมวยเข่าในแข็งแรงการยืนไปมั่นคง ส่วนทางด้านพาพยัคฆ์นักชกรุ่นน้องชกอยู่เป็นประจำสม่ำเสมอมีรายการชกอยู่ต่อเนื่องฟอร์มการชกช่วงหลังนับก่อนที่จะเข้ามาชกในมวยรอบปูนเสือก็มีแพ้บ้างชนะบ้างนะครับสลับกันไปแต่ฟอร์ม2ไฟล่าสุดชนะรวดนะครับประเภททรงมวยทางมวยถนัดซ้ายอาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีการยืนไล่ปลายมั่นคงใช้ศอกรับประชิดออกได้ดีออกได้คมแต่กระดูกมวยเบอร์มวยการผ่านมวยดูว่าเป็นรองแน่นอนนะครับ สำหรับมวยคู่นี้สมาชิก ดูว่ารูปเกมการชกครับในยกต้นๆก็น่าจะออกมาชิงจังหวะแรกกันสนุกครับเกมการชกในยกต้นก็น่าจะดูว่าไม่ห่างครับทางด้านพาพยัคฆ์เองต้นๆก็ประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายครับศอกดักศอกสวนออกได้ดีเกมการชกก็น่าจะบดเบียด กันคู่ขี้ครับในยกต้นๆและก็ผลแพ้ชนะไปวัดกันที่เกมไปปลายการยืนเลยท้ายเหมือนเดิมครับส่วนตัวผมเลือกชอบทางด้านนักชกรุ่นพี่อย่างด้านราชศักดิ์ลูกหมู่ห้าดูว่าเกมไปปลายนับเข่าในจะแข็งแกร่งแข็งแรงกว่าลูกบูลูกสู้ธาตุมวยจิตใจจะดูดีกว่าประกอบกับกระดูกมวยเบอร์มวยชื่อเสียงการผ่านมวยดูดีกว่าและกลับมาหายใจไว้แล้วด้วย1ไฟครับมาชกไว้แล้ว1ไฟที่เวทีมวยเจ็ดสี บทเบียดไปแล้วดูดีกว่าจะชนะพาพยัคฆ์ทอตอพระพานารายเข้ารอบ8คนท้ายเป็นคนที่4นะครับ ก็มาถึงคู่ที่3คู่ที่3การสดไปลองคู่เอกเป็นการพบร่างทางด้านสมิงแดงวันของโอม MBK พบกับทางด้านสิงห์สอโชคมีชัยชกเวทน้ำหนัก127 ปอนด์นักชกด้านฝ่ายแดงสมิงแดงวันของโอมหรือด้านสมิงแดงวอจักรวุฒิอายุ 21 ปีนักชกมาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีสูง 175 เซนติเมตร ทางด้านสมิงแดงนะเป็นมวยถนัดขวานะรูปร่างช่วงชกสูงยาวนะจังหวะฝีมือดีเอากบเครื่องเตะขวาต่อยขวาจังหวะดักเตะดักแทงทำดีนะหมัดศอกอ่อนแรงศอกดักศอกสวนกล้าแรกกล้าฟัน เข่าในนับแข็งแกร่งแข็งแรงจังหวะดันแทงขวางแทงก็ทำดีหัวจิตใจสู้ดีมีลูกคึกตลอดสองไฟล่าสุดมีพลิกชนะคะแนนด้านฮวนกอร์ดอนพีเคแสนชัยมวยไทยยิมที่เวทีมวยราชดำเนินรายการราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์และไฟล่าสุดนะพลิกแพ้คะแนนด้านสิทธิชัยสอเตชพันธ์ที่เวทีมวยราชดำเนิน ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินสิงห์สอโชคมีชัยหรือชื่อเก่าคือสิงหาเล็กสอจิรดาอายุ 22 ปีนักชกจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีสูง 170 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอโชคมีชัยทางด้านสิงห์นะเป็นมวยถนัดขวาทรงมวยมวยฝีมือผสมเข่าเอาครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีเตะหนักต่อยแรงจังหวะดักเตะดักแทงทำดีแข้งหน้าซ้ายออกได้แม่นออกได้แรงหมัดศอกก้อยดีนับศอกดักศอกสวนออกได้แม่นออกได้คมเข่าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงพอใช้ได้หัวใจมั่นคงสองไฟล่าสุดมีแพ้คะแนนด้านสอนศึกน้อย FA Group รายการวันชิปที่เวทีมวยลุมพินีแล้วไฟล่าสุดนะแพ้คะแนนด้านฉมวกเพชรแอสสันปาตองที่เวทีมวยเจ้าเจสี มวยคู่นี้สมาชิกทางด้านสมิงแดงครับนักชกด้านฝ่ายแดงนักชกรุ่นน้องรูปร่างชกได้สูงให้ลอยกันนิดหน่อยประเภทมวยสูงยาวครบเครื่องนอกได้ในดีออกได้หลากหลายหนักแรงเอาหลักๆนะเป็นมวยเข่าในเดินแทงขวางแทงการยืนไล่ปลายมั่นคงส่วนทางด้านสิงห์ครับนักชกด้านฝ่ายเมืองนักชกรุ่นพี่ตามอายุจริงครับเอาจริงมากกันมา 1-2 ปีแต่ชื่อเสียงการผ่านมวยเบอร์มวยพอๆกันนะครับประเภทมวยครบเครื่องนอกได้ในดีหลักเหลี่ยมสมองมวยดีเชิงชกฉลาด มวยคู่นี้เป็นการเจอนะครับนักชกที่มาจากจังหวัดเดียวกันคือจังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วยกันทั้งคู่นะครับส่วนฟอร์มการชกของคู่3ไฟล์ล่าสุดก็ชนะเพียงคนละ1ไฟล์เท่านั้นแพ้ไปคนละ2ไฟล์ครับดูว่าเกมการชกของมวยคู่นี้ก็น่าจะออกมาชิงจังหวะแรกกันสนุกเหมือนเดิมอีกหนึ่งคู่นะครับผลแพ้ชนะคงไปวัดกันที่การยืนระยะท้ายเกมไปปลายอีกหนึ่งคู่นะครับส่วนตัวเลือกชอบด้านสมิงแดงดูว่าจุดที่เปรียบคือรูปร่างชกที่สูงลอยฝ่าเข่าในจังหวะดันแทงขวางแทงครับมวยที่รูปร่างสูงกว่าทำให้เห็นชัดกว่านะครับรูปบู๊ลูกสู้การยืนปลายมั่นคงกว่าลูกเล็กลูกใหญ่บทเบียดแล้วดูดีกว่าจะชนะสิงห์สอโชคมีชัยไปได้แบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่4นะครับคู่ที่4การสดเป็นคู่เอกนะเป็นการพบร่างทางด้านอัตชัยกีฬาสปอร์ตพบกับทางด้านเอกลักษณ์สอสมานกาเมนชกเวทน้ำหนัก122 ปอนด์นักชกด้านฝ่ายแดงอัตชัยกีฬาสปอร์ตถึงด้านอัตชัยโรงเรียนกีฬาลำปางอายุ 23 ปีนักชกมาจากจังหวัดพะเยาสูง 168 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยกองทัพภาคที่ 3 จังหวัดเพชรบูรณ์ทางด้านอัตชัยนะเป็นมวยถนัดซ้ายทรงมวยมวยไฟเตอร์บู๊สู้ดุดันกล้าแรกกล้าสวนเดินเปิดเกมนับต่อยหน้าต่อยท้องเตะขาฟันศอกอาวุธนี่ออกได้หนักได้แรงทุกลูกเข้าในล็อกรัดมาตีแข็งแรงใช้ได้ซอกรับชิดออกได้รวดเร็วอันตรายหัวใจสู้ดีมีลูกตลอดสองไฟล่าสุดมีชนะคะแนนด้านเพชรสังวานสอสมานกาเมนที่เวทีมวยราชดำเนินและไฟล่าสุดนับชนะคะแนนด้านเอกลักษณ์สอสมานกาเมนที่เวทีมวยภูธร ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินนับเอกลักษณ์สอสมานกาเมนอายุ 26 ปีนักชกจังหวัดศรีสะเกษสูง 170 เซนติเมตรทางด้านเอกลักษณ์ครับเป็นมวยถนัดขวารูปร่างสูงครับตรงมวยมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งแรงเดินแทงขวางแทงบอดใหญ่ปลายแรงบู๊สู้ดุดันเอาตรงนอกเนี่ยเตะต่อยหนักแรงครับตอกดักศอกสวนกล้าแรกกล้าฟันหัวจิตใจสู้ดีมีลูกขึ้นตลอด สองไฟล่าสุดมีแพ้คะแนนด้านดีเซลเล็กเพชรยินดีอะคาเดมี่ที่เวทีมวยราชดำเนินและไฟล่าสุดแพ้คะแนนด้านอัตชัยกีฬาสปอร์ตที่เวทีมวยภูธรนะครับ มวยคู่นี้สมาชิกทางด้านฝ่ายแดงครับอัจชัยนักชกรุ่นน้องฟอร์มสดครับฟอร์มการชก3ไฟต์ล่าสุดโชว์ฟอร์มไม่ดีโชว์ให้สวยครับชนะติดต่อมา3ไฟต์รวดสภาพร่างกายช่วงนี้ดีเยี่ยมนะครับประเภททรงมวยทางมวยถนัดซ้ายนะครับอาวุธออกที่หนักที่แรงทุกลุ้นนับกดน็อกได้ตลอดเวลากำลังอยู่ช่วงฟอร์มดีกำลังมั่นใจนะครับส่วนทางด้านเอกลักษณ์นักชกรุ่นพี่ชื่อเสียงการผ่านมวยเบอร์มวยกระดูกมวยดูดีกว่า แฟนมวยจอตู้ครับรู้จักด้านเอกลักษณ์ดีนะครับตั้งแต่สมัย ต่อยมวยรอบปูนเสือนะครับแล้วก็เคยเป็นแชมป์มวยรอบปูนเสือตัวที่18ครับแฟนมวยรู้จักเป็นอย่างดี หลังจากทางด้านเอกลักษณ์เนี่ยก็อยู่ห่างหายจากเวทีมาตรฐานเมืองกรุงไปพักหนึ่งเหมือนกันครับแล้วฟอร์มการชกกลับมาชก 4-5 ไฟต์ล่าสุดชนะเพียงไฟต์เดียวเท่านั้นครับ ประเภทมวยอาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีเตะต่อยหนักแรงอาวุธถนัดเป็นมวยเข่าในแข็งแรงครับเดินแทงขวางแทง ช่วงหลังมาครับอายุมวยมากขึ้นมีลูกเก่าเกมรู้จักจังหวะเร่งรู้จักจังหวะฉายนะครับ ก่อนที่ผมทำการสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์นะผมจะเล่าคร่าวๆครับมวยคู่นี้ครับเจอกันมาในไฟต์ล่าสุดของคู่วันนั้นเจอกันที่เวทีมวยภูธรศึกมวยวันสมโภชวันยุทธหัตถีนะครับเป็นทางด้านอัตชัยครับเอาชนะคะแนนด้านเอกลักษณ์ลงมาแบบสนุกทีมงานผู้จัดครับก็เลยนำทั้งคู่ออกมาแก้มือล้างตากันใหม่ที่เวทีมวยเจ้าสีอาทิตย์นี้นะครับส่วนตัวผมเลือกชอบและแนะนำให้สมาชิกเข้าไปก่อนทางด้านนักชกรุ่นน้องฟอร์มสดด้านอัตชัยนะครับดูว่าต้นๆนะครับจังหวะการออกอาวุธนะครับทางด้านอัตชัยจอกได้หนักได้แรงกว่าครับจังหวะต่อยหมัดเตะขาฟันศอกลุ้นนับกดน็อกก่อนได้หรือว่าต่อยแค่เป๋แค่เซแค่เมาหรือว่ามีแผลแตกครับตามทางมวยทรงมวยเข้าไปก่อนทางด้านอัตชัยดูดีกว่าครับมีราคาสมาชิกก็อย่าลืมแต่งตัวลงทุนด้วย เกมไปปลายนะครับขอให้ทางด้านอัจชัยนะครับอย่าเน้นปั้มเข่าในมากเน้นลูกหนักลูกแรงแล้วก็สภาพร่างกายที่ดูดีกว่านะครับบทเบียดไปแล้วจะชนะเอกลักษณ์สอสมานการเม้นไปได้สนุก สำหรับการวิเคราะห์วิจารณ์ทั้ง4คู่ก็จบลงแล้วนะสมาชิกผมจะมาสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์ให้สมาชิกฟังนะครับพร้อมกับมวยเด็ดติดดาวคู่หนึ่งการสดผมเลือกชอบด้านอนันตชัยลานาวัฒไซครับนักชกรุ่นพี่ด้วยปลายเข้าในแข็งแรงกว่าการยิงและมั่นคงกว่าบทเบียดไปแล้วดูดีกว่าจะชนะก้องมีชัยจิตเมืองนนท์ไปได้สนุกคู่ที่2นับเลือกชอบด้านนักชกรุ่นพี่นัทราชศักดิ์ลูกหมูห้านับกระดูกมวยเบอร์มวยชื่อเสียงการผ่านมวยดูดีกว่าครับบทเบียดแล้วจะชนะพาพยัคฆ์ทอตอพระพานารายไปได้แบบสนุกคู่ที่3รองคู่เอกนับเลือกชอบด้านสมิงแดงวันของโอมนักชกรุ่นน้องนับดูว่ารูปร่างสูงรอยฝ่านับบทเบียดไปแล้วดูดีกว่าจะชนะสิงห์สอโชคมีชัยไปได้สนุกคู่ที่4การสดนับเลือกชอบด้านอัตชัยกีฬาสปอร์ตครับนักชกรุ่นน้องฟอร์มสดดูว่าต้นๆนับเข้าไปก่อนลุ้นนับกดน็อกรับเต็มก่อนได้นะครับไปปลายไม่ยุบไม่ย่นจะชนะเอกลักษณ์สอสมานกาเมนไปรับสนุกสำหรับมวยเด็ดนะครับติดดาวประจำวันอาทิตย์7ช่อง74นะครับอาทิตย์ที่16มีนาคม2511 68นะครับสมาชิกผมเลือกชอบมาสมาชิก1คู่นะครับเลือกชอบที่คู่1การสด เลือกชอบด้านอนันตชัยวานาวัฒไซครับดูว่ากระดูกมวยเบอร์มวยชื่อเสียงการผ่านมวยดูดีกว่านะครับรูปร่างที่สูงลอยกว่าเข้าในแข็งแรงกว่าด้วยครับบทเบียดแล้วดูดีกว่าจะชนะก้องมีชัยจิตเมืองนนท์ไปได้สนุกชอบด้านอนันตชัยรานาวัฒไซนะครับเป็นมวยดาวตัวที่1สำหรับสมาชิกท่านใดครับชอบการวิเคราะห์วิจารณ์ผมช่วยกดไลค์กดติดตามกด ด้วยนะครับ